สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ เฟิร์นพามาชมที่ดินสวยๆ ทำเลดีๆ ราคาดีๆนะคะ อยู่ที่คลองเก้าหนองเสือปทุมธานีค่ะ เลียบกับคลองระพีพัฒน์แบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ถนนกำลังขยายเพิ่มเป็น 4 เลนนะคะ ทำเลดีมากๆเลยนะคะ เข้าจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ประมาณ 20 กิโลเมตรค่ะ เข้าจากถนนพหลโยธินนะคะ ประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะ มาจากถนนธัญญาวังน้อยนะคะ ประมาณ 6 กิโลเมตรค่ะ เข้าไปในแปลงที่ดินของเรานะคะ ประมาณ 400 เมตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในแปลงที่ดินกันค่ะ ถึงแล้วนะคะที่ดินของเรานะคะ อยู่ติดกับสาธารณประโยชน์นะคะ กว้างเกือบ 9 เมตรแบบนี้นะคะ เข้าจากถนนเลียบคลองระพีพัฒน์นะคะ เข้ามานะคะประมาณ 400 เมตรค่ะ ด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นก็จะไปเส้นหนองเสือได้นะคะ เข้าออกได้ 2 ช่องทางเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินนะคะ ทำเลดีมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากตลาดสดโลตัสเซเว่นนะคะ ประมาณ 9 กิโลเมตรนะคะ นี่ค่ะทำเลดีมากๆเลยนะคะ อยู่เลียบกับคลองแอนนะคะ นี่ก็จะเป็นคลองแอนนะคะ อยู่ติดกับคลองแอนทุกแปลงเลยค่ะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวน บ้านสวนวัยเกษียณ หรือว่าจะทำการเกษตรก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจที่ดินทำเลคลองเก้าหนองเสือปทุมธานีแปลงนี้นะคะ รีบติดต่อสอบถามเฟิร์นเข้ามาได้เลยที่เบอร์หรือไลน์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปนี้ค่ะ